ชายตายไปแล้วแม่ชีบอกว่าห้ามอุทิศกุศลแม่ชีไม่ได้บอกอย่างนั้น แม่ชีไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยแม่ชีบอกว่าเวลาที่นั่งเจริญกรรมฐานหรือว่าจะอุทิศบุญกุศลอย่าอุทิศให้ลูกในขณะนั่งนะคะ แม่ชีคิดว่าคนที่เป็นลูกสามารถที่จะทำให้พ่อแม่ได้แต่ด้วยความที่เป็นพ่อแม่เห็นลูกตกไปในต้องเรียกว่าตกต่ำในการดำเนินชีวิตก็อยากจะให้ลูกดีขึ้น จิตที่อยากให้ลูกดีเนี่ยมันไม่ผิดหรอกค่ะแต่ว่าให้ผิดจังหวะ หลังจากถอนสมาธิแล้วตรวจน้ำ ขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้านั่งเจริญติตตภาวนาในครั้งนี้จงส่งบุญให้ข้าพเจ้าเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและปัจจัยสี่ และขออานิสงส์ผลบุญนี้จงส่งผลให้ลูกของข้าพเจ้าเป็นผู้ไม่ตกต่ำนะคะ อยากให้ลูกเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีที่มีปัญญามีภูมิรู้ภูมิธรรม ที่จะสามารถเลี้ยงเราได้ อธิษฐานให้ก็เป็นอภิชาตบุตรยังได้เลยค่ะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแม่ชีไม่ให้อุทิศให้ลูกไม่ใช่ ถ้าลูกตายไปแล้วอุทิศได้ค่ะทำบุญอุทิศได้ มีหลายๆคนเข้าใจผิด อยากทำบุญกับพระสงฆ์นะคะก็ทำบุญไปแต่แต่แม่ชีอยู่กับพระสงฆ์มาตลอดชีวิตตั้งแต่แม่ชีจำความได้แม่ชีจะต้องเป็นคนตักบาตรนะคะแม่ หุงข้าวร้อนๆไว้ให้แม่ชีอุ้มขันข้าวร้อนๆไปแม่ชีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องร้อน แล้วมันก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายแต่ความเบื่อหน่ายเหล่านั้นเนี่ย มันส่งผลมาทำให้แม่ชีเข้าใจ ในการใช้ชีวิตของพ่อแม่ที่พยายามที่จะปลูกฝังให้ลูกเข้าใจในคุณของพระรัตนตรัยคือการใส่บาตร พอมานั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานถึงได้รู้ว่าอานิสงส์ที่เราทำไว้มันส่งผลมาเป็นอุปนิสัยใจคอของเรา ทำให้เราเห็นใครแล้วเราอยากให้เราอยากช่วยเหลือนะคะ ทำบุญใส่บาตรจำเป็นต้องกรวดน้ำค่ะ เราใส่ทำบุญใส่บาตรตอนเช้า พระจะเอาอาหารเนี่ยแบ่งเป็นสอง สองชุดจากในบาตร อันนี้ฉันเช้าอันนี้ฉันเพลเที่ยงแล้วกรวดน้ำเลยค่ะ แต่ถ้าสวดมนต์นะคะมันจะมีบทตรวจน้ำอยู่ มันจะมีบทตรวจน้ำอยู่ของแม่ชีก็ดีหรือบทบทอิมินาก็ดีอันนั้นใช้ได้ค่ะ ตรวจเป็นตรวจเป็นภาษานะคะตรวจด้วยเสียงอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคือมีบทตรวจน้ำที่เป็นอ่าต้องเรียกว่าบทตรวจน้ำบทใหญ่นะคะที่อธิบายและแปลออกมาก็เป็นคือกรวดน้ำของ บทแม่ชีอะค่ะ อันนั้นใช้ได้หรือว่ากลัวว่าบุญจะไม่ถึงก็ เอาน้ำเอาน้ำตั้งไว้ขณะที่สวดมนต์หนึ่งขวด พอสวดเสร็จก็เอาน้ำออกมาตรวจข้างนอก คือคือความจำเป็น ของการใส่บาตร ทุกครั้งที่ใส่บาตรต้องกรวดน้ำ บุญที่เราทำไปแล้วแม้เราไม่เคยใส่ไม่เคยกรวดน้ำเลยก็ยังไม่ได้โมฆะ วันใดที่เรากรวดน้ำบุญนั้นจะกลับมาหาเราแบบมหาศาล คนที่ตั้งใจทำบุญมากๆก็จะเจอข้อสอบแรงๆนะคะเหมือนเศรษฐีอนาถบิณฑิกะ มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามาก เศรษฐีเนี่ยใส่บาตรทุกวัน แล้วทรัพย์ที่ท่านมีอยู่อะตลิ่งมันเกิดพัง ทำให้ทรัพย์ท่านจมน้ำไปหมด ท่านก็ยังมีศรัทธาในคุณของพระพุทธเจ้าในคุณของพระธรรมและคุณของพระสงฆ์ ท่านก็หุงข้าวนะคะ แล้วก็น้ำผักกาดดอง ท่านใส่ เทวดาโดดลงมาเลยค่ะ เทเทวดาโดดลงมาเลยเทวดามีฤทธิ์เพราะว่าอนุโมทนาที่พระให้พร พระให้พรเศรษฐีอนาถบิณฑิกะนะคะ เทวดาเนี่ยลงมาบอกกับ เศรษฐีอนาถบิณฑิกะว่าทำบุญจนหมดไม่เห็นมีอะไรเศรษฐีอนาถบิณฑิกะได้ฟังเทวดาพูดดังนั้น ในขณะนั้นเนี่ยเศรษฐีอนาถบิณฑิกะเนี่ยเป็นพระโสดาบันแล้ว ก็จึงขับไสเทวดาออกไปว่าไม่อนุญาตให้มาอยู่ซุ้มประตูนี้แล้ว เทวดาดวงตกค่ะก็เดินคอตกไปไปหาที่อื่นอยู่ในไม่นานบุญที่ บุญที่เศรษฐีอนาถบิณฑิกะ เศรษฐีที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ก็ทำให้บุญที่สร้างไว้เนี่ยส่งผลมาให้กลับมามีทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง แม่ชีก็กำลังจะบอกว่าเมื่อคุณทำบุญมากๆก็จะมีข้อสอบมาว่าเงินคุณจะหมด นะคะเงินคุณจะหมด โอกาสที่คุณจะไปวัดอีกไม่มีแล้วทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้น ให้คุณคิดว่านั่นคือข้อสอบของคุณ ว่าคุณมีศรัทธาตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยจริงหรือเปล่า การทำบุญของเรา นะคะของเรา ญาติของเรานับจากเราไปเจ็ดชั้นจะได้บุญของเรา ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อวันหนึ่งคงเอ่ยไม่หมดนะคะคนที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เป็นสายเลือดจะได้ทุกคนนะคะถามว่าทำบุญเท่าเม็ดทรายตรวจน้ำเป็นหางว่าวได้ไหมได้ค่ะ ศรัทธาที่ตั้งมั่นในคุณของพระรัตนตรัยส่งผลให้คำอธิษฐานไม่มีประมาณนะคะถ้าท่านลองคิดดูสิแค่กล่าวคำว่าอนุโมทนา ยังได้บุญเลย และบุญที่ทำไปแม้น้อยนิดก็สามารถอุทิศได้ตลอดเวลา การทำชั่วเนี่ยจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่มันจะส่งผลมาเป็นทุกขนิมิตตอนใกล้ตาย นะคะก่อนตอนใกล้ตาย ตอนใกล้ตายก็จะมีอาการต่างๆนานาจากที่ทำชั่วไว้ ถ้าเกิดเคยขับรถชนใครตายไว้ก็จะรู้สึกหวาดกลัวบอกกับคนข้างตัวบอกว่าหวาดกลัวเหลือเกินหวาดตัวหวาดกลัวความตายเหลือเกินหรือว่าเคยฆ่าสัตว์ทำร้ายสัตว์ไว้ก็จะร้องเป็นเสียงสัตว์เหล่านั้นแต่ถ้าสร้างบุญสร้างกุศลไว้จิตก็จะนึกนะคะจิตมันก็จะจับอยู่สิ่งที่ตนเองสร้างบุญไว้ เหมือนในพุทธกาลที่ที่พระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะ ท่านใกล้จะตาย ท่านใกล้จะตายแล้ว ท่านหวงจีวรท่านมากนะคะ ท่านหวงจีวรท่านมาก พอตายปุ๊บเนี่ยจิตท่านไปจับอยู่ที่จีวรกลายเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเลน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นอุปนิสัยแล้ว พอพอภิกษุรูปนี้ตาย จีวรนี้ก็จะเป็นของภิกษุรูปอื่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงกล่าวกับภิกษุรูปนั้นว่า ให้ได้เจ็ดวันก่อนแล้วค่อยเอาเอาผ้าผืนนี้มาครอง เพื่อให้เลนนั้นนะคะ เพื่อให้ให้เลนตัวนั้นตายก่อน เพราะไม่งั้นภิกษุรูปนี้ไม่ได้ไม่ไม่สุคติค่ะ ต้องไปทุคติ พอครบเจ็ดวันภิกษุรูปรูปรูปที่รอผ้าอยู่เอาผ้าไปครองอานิสงส์ของการครองผ้าทำให้ภิกษุรูปที่เป็นเลน บรรลุค่ะ แม่ชีอยากจะให้ให้ท่านลองลองลองพิจารณาดูว่า แม้เป็นภิกษุสี่สิบห้าสิบพรรษา ถ้ามีจิตห่วงใยอะไรก็แล้วแต่ กลายเป็นเลนเฝ้าจีวรเลยอย่างเงี้ย แม่ชีอยากบอกว่าทำจิตให้ผ่องใสไว้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา ทำจิตให้ผ่องใสไว้แล้วนึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนึกถึงศีลและทานที่เราสร้างไว้ ชีวิตนี้และชีวิตหน้าเราไม่ทุกขติค่ะ